ก็สวัสดีครับวันนี้พบกับผมแบงค์จากคณะวิศวะจุฬานะครับวันนี้ก็อาจจะแปลกนิดนึงนะครับว่าเป็นรูปแบบการสอนแบบใหม่นะครับผมทำการสอนแบบอาจารย์ Rath นะครับก็ที่สอนกันมาหลายปีนะครับผมก็ลองเอามาทำในช่องผมดูนะครับโอเคก็เห็นว่าเป็นการสอนที่ดีนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็น่าเรียนรู้นะครับ ข้อนี้นะครับบอกว่า x เนี่ยเป็นจำนวนจริงนะครับบวกนะครับแล้วก็ให้ตัวของสมการมานะครับแล้วก็ถามหานะครับค่าของ x กำลัง5นะครับบวก 5x กำลัง4บวกไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ข้อนี้เริ่มจากตัวคำถามนะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ เราสังเกตเห็นนะครับว่าตัวของ x กำลัง5บวก 5x กำลัง4บวกไอ้ตัวเนี้ยถึง1เนี่ย มันก็คือตัวของ x บวก1ทั้งหมดกำลัง5ครับ ต่อมานะครับผมก็ทำการแทนค่าตัวนี้นะครับในนี้นะครับโอเคก็บวกกันนะครับ จะได้เป็นตัวนี้นะครับ ต่อมาผมสมมุติให้ a เนี่ยเป็น x บวก1บวก x ตรงนี้เนี่ยผมมองสมมุติเป็นตัวแปรใหม่นะครับ ก็คือ x บวก1ผมสมมุติให้เป็นตัว x นะครับ ก็เป็นตัว x นะครับ โอเค ต่อมาผมจับยกกำลังสองครับ ก็เป็นตัวของหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังนะครับ ซึ่ง2หน้าหลังมันตัดกันนะครับ บวกกับหลังกำลังสองนะครับ โอเค ก็แทนค่านะครับ x กำลังสองบวก1ส่วน x ก็คือผมเปลี่ยนตัวแปรใหม่แล้วนี่นะครับ เป็นตัว x ตรงนี้เป็นตัว x นะครับ เป็น7นะครับ บวก2เป็น9นะครับ โอเค ต่อมาเราจะได้นะครับ ค่าของ a ออกมาก็คือลบ3กับ3นะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็สังเกตนะครับว่ามันเป็นจำนวนจริงบวกนะครับ ก็ตัดค่าของลบ3ออกไปนะครับ ต่อมาผมจับยกกำลัง3นะครับของตัว a นะครับ เราจะได้ว่าตัวของ x กำลัง3บวก 3x นะครับ บวก3ส่วน x บวก1ส่วน x กำลัง3ต่อมาก็จัดรูปต่อนะครับ โดยการดึง3ออกนอกวงเล็บนะครับ เพื่อหาตัวของ x กำลัง3บวก1ส่วน x กำลัง3ครับ โอเค ทีนี้เราก็จัดรูปนะครับ ก็ตรงนี้เป็น a กำลัง3ใช่ไหมลบกับ 3a ก็คือลบตัวนี้นะครับ เท่ากับ x กำลัง3บวก1ส่วน x กำลัง3แทน a ลงไปนะครับ เราจะได้ค่าออกมาก็คือ ตัวของ x กำลัง3บวก1ส่วน x กำลัง3ได้18นะครับ ต่อมาถ้าสังเกตดีๆนะครับ ว่าตอนนี้โจทย์เราเนี่ยมีตัวของกำลังสองนะครับ แล้วก็ตัวของความสัมพันธ์กำลังสามก็จับมาคูณกันครับ เราจะได้ตัวของพจน์นี้ออกมานะครับโอเค พอได้พจน์นี้ออกมานะครับ เราก็แค่ทำการจัดรูปเล็กๆน้อยๆนะครับ โดยการแทนค่านะครับ ตัวของกำลังสองเนี่ยคือโจทย์บอกนะครับ ตัวของกำลังสามก็คือตัวนี้นะครับ18เท่ากับ x กำลัง5บวกกับ3บวก1ส่วน x กำลัง5นะครับโอเค ต่อมาผมก็จับ3ย้ายไปลบนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น x กำลัง5บวก1ส่วน x กำลัง5นะครับ เท่ากับตัวของ123โอเค ซึ่งมันยังไม่เหมือนกับตัวโจทย์แต่มันใกล้เคียงแล้วใช่ไหมผมก็กำหนดใหม่ตัวแปรใหม่ก็เป็น b นะครับ เท่ากับ x บวก1นะครับโอเค กำหนด b เป็น x บวก1ก็จะได้ว่า b กำลังสองบวก1ส่วน b กำลังสองเท่ากับ7นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ทำนองเดียวกันครับ เราจะได้ว่า b กำลัง5นะครับ บวก1ส่วน b กำลัง5ก็คือ123ตอบช้อยข้อที่4นั่นเองครับ ก็ถ้าสงสัยข้อนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปถามใน YouTube นะครับ ผมตอบทุกเม้นต์ตอบทุกคำถามอยู่แล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ